หนึ่งวันพันเหตุการณ์ไม่เกินจริง มามาแชร์สวัสดีเจ้า ก่อนออกจากบ้านวันนี้ก็ไม่ลืมที่จะทาครีมกันแดดเลอา กันแดดฟื้นบำรุงผิว ครบจบในหลอดเดียว ร้อนระดับ สี่สิบ องศาขนาดนี้ขาดไม่ได้เลย ย้อนวันวานด้วยการนั่งรถเมล์เจ้าประจำในวัยเด็กกันเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้นั่งมานานมากๆ เกือบ สิบ ปีเลยก็ว่าได้ สนุกเป็นที่สุดเลยค่ะวันนี้ รับภารกิจเป็นผู้โดยสารแล้วหนึ่ง เป็นผู้ดูแลกล่องพัสดุแล้วหนึ่ง รวมถึงการเป็นพนักงานส่งของด้วย เฮฮาหนักมากเลยนะคะ กับการเดินทางวันนี้ ชอบแบบนี้มากๆเลยเป็นสีสันของการเดินทาง การที่มะปางได้มานั่งรถเมล์วันนี้เนี่ยก็ได้ข้อคิดเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะอยู่ในจุดไหนของชีวิตสุดท้ายแล้วเราก็ต้องกลับมายังจุดเริ่มต้นอยู่ดีในทุกๆ ครั้ง ถ้าเป็นในโลกของธุรกิจมะปางมองว่าการเวลาเปลี่ยนไปทุกอย่างก็ต้องปรับตาม ถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงสุดท้ายแล้วเนี่ยโลกก็จะต้องบังคับให้เราอะเปลี่ยนตามอยู่ดี จะว่าไปแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆเดอะแก๊งวัยทีนมากๆเลย เมื่อก่อนเนี่ยเสาร์อาทิตย์ทีไรเนี่ยก็ต้องพากันนั่งรถเมล์สายนี้ไปที่สวนหนังสือทุกที แต่ใด ๆ คือคนที่ยืนยิ้มตอนนี้เนี่ยโหนรถเมล์ตลอดสายเลย